สวัสดีจ้า ทานยำรวมมิตรจ้ะ ยำรวมมิตร วุ้นเส้น อันนี้อะไร อันนี้ผัดซีอิ๊วกุ้ง ปรุงเลยลูก ปรุงเลย อันนี้ข้าวเปล่า อันนี้ผัดมาม่าจ้ะ ผัดมาม่าของลูกสาวจ้ะ อันนี้ของแม่ อันนี้ของลูกชาย ของพ่ออะไร ของพ่อก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ของพ่อก๋วยเตี๋ยว กลับมาที่เดิม
เออ เดินไปเนี่ย ดู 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 Oh, det er til dig, okay.
อร่อย กินกุ้งสิลูก ลูกชายชอบกุ้ง
Maybe I waiting a little bit.
เอาไอ้กุ้ง
Or maybe ketchup or
Ketchup and salt maybe.
เดินเที่ยวดูไฟจ้ะพี่น้องจ๋า เดินมาจากปั๊มน้ำมันไปซื้อของนะ ก็จะเดินกลับแล้วจ้ะ เมื่อคืนนี้ก็สนุกสนานกันใหญ่ เขาน์ดาวน์จ้ะพี่น้องจ๋า เดินลัดเลาะพี่น้องจ๋า ลัดเลาะถนน เพราะว่าถนนมันเล็ก นี่ก็ร้านค้านะ ร้านค้าเยอะอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า หากินง่ายอยู่ ทั้งสองข้างทาง ก็สะดวกสบายจ้ะ สะดวกสบาย เอาก็ติดไฟอันนี้คริสต์มาส ลิบลับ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  ต้นไม้ ต้นไม้จริงนะเนี่ยพี่น้อง เดินไปทางนี้ก็สวยพี่น้อง ไฟ ไฟ ไฟระยิบระยับ ก็เดินต่อจ้ะ ลูอิส สตอรี่จ้า เดินเที่ยวนิดหน่อย เดินเที่ยวนิดหน่อย เพราะเราไม่ได้ไปไกลไงพี่น้อง มันอยู่ใกล้ มันอยู่ใกล้